เรามาดูปัญหานิรโทษกรรมกันหน่อยครับจริงๆเนี่ยหลักเนี่ยไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองแต่รายละเอียดเนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะรวบรวมกลุ่มคนไหนได้บ้างต้องไปอยู่ในชั้นกรรมธิการก็อยากจะให้เราเข้าใจถึงสถานการณ์นี้ ที่ผมบอกกับท่านว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องปลดล็อกประเทศไทยไปแล้วแต่ประเด็นที่สำคัญคือเรื่องนิรโทษกรรมมันจะเชื่อมโยงกับการปลดล็อกประเทศไทยด้วยวันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรามีวิกฤตจากการรัฐประหารเมื่อปี4 9นั้นเป็นเรื่องของวิกฤตสื่อครับ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเรื่องวิกฤตสื่อภาพที่เห็นในายสุี่ชัยยุ่นและก็สนทีิลิมเนี่ยเป็นสื่อสื่อที่เอี่ยวการเมืองแล้วก็นำไปสู่การรัฐประหารคือเรื่องของไอทวและก็ช่อง11ทับหนึ่งคุณสุดที่ชัยยุ่นนั้นทำธุรกิจอ t ทีวอยู่แล้วเจ๊งแล้วราชสำนัก สำนักงานทรัพย์สินเขาก็ยัดขายให้แก่ท่านทักษิณแล้วก็เกิดข้อขัดแย้งในไอทีวีส่วนสนที่นั้นต้องการจะเป็นเจ้าของสื่อในช่อง11โดยใช้อีกคลื่นหนึ่งที่ใกล้เคียงกันอิงเข้าไปอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อ20ปีเนี่ยการปฏิวัติข่าวสารมันยังไม่ได้เกิดขึ้น ังนั้นใครเป็นเจ้าของสื่อจึงเป็นมาเฟียเลยครับคุมทัศนคติคุมผลประโยชน์คุมอำนาจทางการเมืองในระดับหนึ่งซึ่งพักการเมืองทำไม่ได้เพราะกฎหมายกันไว้ห้ามถือหุ้นในสื่อแต่ก็ลักลอบถือกันได้แล้วเมื่อขัดแย้งไม่ยอมท่านทักษิณวันนั้นก็ไม่ยอมให้ครับก็เกิดการชุมนุมพันธมิตรเพราะไม่พอใจ แล้วก็มีความขัดแย้งในทางสังคมวันนั้นในแผ่นดินเก่าเป็นการเมืองปลายรัชการซึ่งมีฤษีแปลงสารคือพลเอกเปรมตินสุรานนท์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตัวจริงหลังจากรัฐประหารไปแล้วปี49ปรากฏว่าการเลือกตั้งก็แพ้พรรคไทยรักไทยอีกก็เกิดการก่อจลาจลมาอีก จนกระทั่งถึงกปปสในช่วงนั้นพลเอกเปรมยังไม่ตายเป็นการเมืองปลายราชการแล้วการรัฐประหารในปี57เเห็นกันชัดๆครับก็คือเป็นผลมาจากเรื่องของนิรโทษกรรมดังนั้นวันนี้ที่จะคุยกับท่านเพื่อให้เข้าใจถึงประเด็นว่าปัญหานิรโทษกรรมตัวนี้เนี่ย มันเป็นปัญหามันไม่ใช่เรื่องไปไประชาชนฝกักฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาขัดแย้งกันเหลืองกับแดงเท่านั้นไม่ใช่แต่มันเป็นปัญหาที่ผู้มีอำนาจตัวจริงเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เกิดการปลองดองกันเขาต้องการจะใช้ทฤษฎี divide and r l e คือแบ่งแยกแล้วปกครองดังนั้นยี่สิบกว่าปีเนี่ยกฎหมายนิรโทศกรรมจึงเสนอไม่ได้ ไม่ว่าจะใช้ชื่อกฎหมายความการปรองดองแห่งชาติในสมัยปีปีหก่อนรัฐบาลปี5-7เนี่ยผมเนี่ยเป็นสอสอและเป็นเป็นวิปด,ด้วยนะครับและเป็นกรรมธิการที่เขาเตรียมตั้งเพื่อจะออกกฎหมายการปรองดองแห่งชาติตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้าพลเอกสนธิเนี่ยมันสำนึกผิดมันก็เลยมา ดำเนินการเพื่อจะเป็นตัวกลางหลักในการที่จะสร้างความปองดองด้วยกฎหมายในโทษกรรมนี้และนั่นแหละครับความไม่พอใจของผู้มีอำนาจรักตัวจริงเขาก็จัดการปลุกระดมกันส่งผ่านลูกไปที่พักประชิป,ปัตรภาพนี้คุณชวนกับสุเทพผมจึงเอามาเป็นแกนให้ท่านดูห้อยนกหวีด ในนามหัวหน้าพรรก,กับในนามแกนนําของพรรคประชาธิปัตย์ใครก็รู้ว่าคนที่ครอบงำพรรคประชาธิปัตย์น่คือในชวนแต่ว่ารู้สึกว่าวันนั้นจะเอาใครเอาอาภิสิทธิ์มั้งนะครับเป็นหัวหน้าก็คือเด็กแก่แล้วแล้วเจ้าสุเทพก็เป็นเลขาก็ปั่นกระแสจากการเรื่องนิรโทษกรรมขึ้นมาสถานการณ์วันนี้ผมถึงบอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ย เรามีวิธีคิดสองทางทางหนึ่งเราต้องการได้ดังใจอยากให้รวมหนึ่งหนึ่งสองให huh? ้จบให้จัดการทั้งหมดก็ใช่ครับผมเองก็อยากได้อย่างนั้นนะแต่ว่าอำนาจของประชาชนเนี่ยมันแตกสองฝั่งอำนาจรัฐตัวจริงเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่อยากให้เพียงแต่ว่า กระแสะการผลักดันเรื่องนี้มันแรงและผมคิดว่าวันนี้การที่เสนอร่างนิราโทษกรรมแล้วไม่ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจึงเป็นช่องทางลัดเลาะแต่ถามว่าจะจบลงตรงนั้นเลยไหมผมคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไดนามิกมันเคลื่อนที่ไปตลอดเวลา แต่วันนี้อยากให้เห็นว่าบ้านเมืองมันไม่ปลองดองเลยมันไม่ได้แม้จะปลองดองบางส่วนดังนั้นววละหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วอย่างย่งไม่ต้องมีคลื่นลมว่าจะมีการรัฐประหารผมก็ถือว่าอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีผมให้ท่านดูตัวเลขตัวนี้หน่อยถอะครับนี่คือภาวะเศรษฐกิจการเติบโต gdp ของกลุ่มประเทศอาเซียน กลุ่มประเทศอาเซียนในกลุ่มที่กำลังพัฒนาและมีกระแสเศรษฐกิจค่อนข้างดีและมีประชาชนแข็งแรงในทางเศรษฐกิจนะครับ56ประเทศแต่แน่นอนในบางประเทศนี่เราอาจจะไม่นับอย่างพม่านี่ไม่จำเป็นพูดละนะครับใน6ประเทศนี้มีอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินสิงคโปร์ไทยเวียดนามไทยลังบวยเลยครับ การ GDP เติบโตต่ำที่สุดเห็นไหมครับเวียดนามสูงที่สุดนะครับ6.9อินโดนีเซีย4.9มาเลเซีย4.4ฟิลิปปินส์5.4สิงคโปร์9 9แต่3.9ของสิงคโปร์นี่เขาวัดจากฐานเดิมนะครับ ก็ถือว่าโตพอสมควรแต่ของไทยนี่3.1มหนไอ้ภาวะการอย่างเนี้ยครับที่ทำให้เราเห็นว่าเราจะทำให้เราจะช่วยเหลือประเทศเนี่ยให้มันผ่านไปได้อย่างไรแต่แน่นอนความเห็นต่างเกิดขึ้นแน่โดยเฉพาะหลายฝ่ายทางความคิดซึ่งจะมีพลังเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะครับของอาจารย์ ก็ต้องพูดกันครับอันนี้เอาข่าวมาให้ดูกันคนที่อยู่ต่างประเทศอย่างาจาันสมศักดิ์ท่านก็ประนามพักเพื่อไทยว่าขี้ขลาดนะครับร่างกฎหมายนินรโทษกรรมฉบับประชาชนตกด้วยคะแนน147ต่อ319ฉบับประชาชนตกด้วยคะแนน149ต่อ306พูดง่ายๆว่าก็มีพัก ประชาชนเนี่ยยืนหยัดอยู่เท่านั้นเองอันนี้ของจริงก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับที่หลายคนหรือคนในพรรคประชาชนบอกข้าวหน้าได้คะแนนเสียงมากแน่ก็เขาเชื่อจากฐานอันนี้แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เอาด้วยเห็นไหมป้อมก็ไม่เอาด้วยก็เลยเหลือกันไม่กี่คนอเอาละครับแล้วอาจารย์สมศักดิ์ก็บอกว่ามีอะไร หน้าแปลกใจบ้างพักเพื่อไทยเป็นพวกขี้ขลาดก็ต้องถูกประนามแต่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ได้แต่คนที่รับผิดชอบต่อสถานการณ์ขณะนี้ที่คอโโทรเหตุการณ์อยู่เนี่ยทำอย่างไงให้ประเทศนั้นเบาแรงได้บ้างผมไม่ได้หมายความว่าถ้าใช้หนึ่งหนึ่งสองรวมเข้าไปแล้วจะรัฐบาลทันที แต่รับรองได้ว่าไม่สงบแน่อย่าลืมว่าพลังอำนาจเผด็จการตัวจริงนี่เขามีเขาไม่ได้มีมวลชนเท่านั้นนะมวลชนที่พร้อมจะก่อกระแสนี่มันมีอยู่แล้วแต่พวกกลไกองค์กรอิสระสารธรรมนูนนี่มันพร้อมจะประหารอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองดังนั้นอาจารย์สมศักดิ์จะว่ายังไงก็แล้วแต่ อาจารย์สุนท์ก็อยู่ในฐานะเป็นลือศีอยู่ต่างประเทศอย่างว่าลืาอทย้อนหลังกลับไปนี่ลือศีก็ไม่ใช่กษัตริย์นะครับลือศีนี่ก็ปกครองไม่ได้นะมีแต่ความคิดเหมือนอธิการบดีในปัจจุบันเนี่ยกษัตริย์ก็คือรัฐบาลน,นี่ย้อนหลังกลับไปพันสองพันปีนะดังนั้นวันนี้เนี่ยทำอย่างไงที่จะทำให้ระบบเนี่ยม,มันแก้ปัญหาและผ่านไปได้ในระยะผ่าน ส่วนเรื่องรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยในการมาธีการเขาจะไปว่ากันอีกทีหนึง่งอาจารย์จลันดิธาอภิชัยเนี่ยท่านเป็นนักเคลื่อนไหวท่านไม่ใช่นักวิชาการล้วนๆหรือเป็นครูบาอาจารย์เท่านั้นท่านผ่านการต่อสู้มาแล้วผมได้นำเรื่องนี้มาคุยกับท่านไปแล้วเมื่อวันพฤหัส ท่านบอกว่ามันระยะยาวหลายอย่างอำนาจของประชาชนนี่ยังอ่อนแออยู่เนี่ยกฎหมายบางอย่างมันผ่านไม่ได้ครับที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนแท้ๆนะท่านก็บอกต้องอดทนครับต่อสู้ยืดเยื้อยาวนานท่านไม่ได้ประนามฝ่ายไหนเลยท่านได้เขียนใน Facebook ที่ผมรายงานท่านไปแล้วแล้วรูปนี้ก็คือกลุ่มผู้ที่เจอหนึ่งหนึ่งสองถ้าั้นท่านดูนะครับคุณไฟ ทีมไฟเย็นทีมที่ลีภัยอยู่ฝรั่งเศสเราเข้าใจตรงกันดังนั้นสถานการณ์วันนี้เนี่ยเราเราจะมองเรื่องกฎหมายนี้โทษศักรรมโดดๆไม่ได้ถ้าเราตั้งประเด็นว่าทำไมกฎหมายนี้เราโทษศกรรมเหมือนกัน,นในสมัยการเมืองปลายรัชกาลที่แล้วถึงกลายเป็นจุดชนวนการรัฐประหารโดยกปรปปส แล้วพอมาสมัยนี้ทำไมไม่มีประเด็นนี้แล้วถามว่ากฎหมายนี้เรโทษกรรมในปีห้าห้าหกห้าเจ็ดที่เราช่วยกันเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองเลยนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเหตุการณ์มันยังไม่ได้บานไปขนาดนี้ก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคืนดีต่อกันซะคนไทยด้วยกันนี่นะให้มันจบลงซะแค่นั้นก็ไม่ได้ ถ้าคนจะบอกว่าเอา้าเป็นกฎหมายลักหลับผ่านตอนตีเที่ยงคืนไม่จริงแล้วครับไอที่ผ่านเที่ยงคืนเนี่ยผมเป็นวิบเองคือเราก็อยากจะให้มันผ่านให้จบเพื่อจะได้แก้ปัญหาเพราะตอนนั้นมีสัญญาณมาว่าเอาเข้าสภาไปเถอะถ้าผ่านแล้วก็โอเคไม่เป็นไรแต่สัญญาณจริงๆก็ต้องวิเคราะห์ผมเคยพูดกัน กับแกนนําสําคัญของพรรคเพื่อไทยในห้องประธานรองประธานสภาด้วยซ้ำเออประธานห้องประธานสภาสมศักดิ์เลยผมบอกผมไม่ค่อยเชื่อสัญญาณอย่างนี้นะในสถานการณ์การเมืองปลายราชการนะเพราะมันมีสัญญาณอื่นๆเรื่องของการรัฐประหารอยู่นะครับแต่มาวันนี้นี่ลมสงบครับสถานการณ์อย่างนี้แหละที่ผมบอกว่าเราอย่า,ยาเราอย่า เราอย่าทิ้งไปเราอย่าเพิกเฉยกับมันเราอย่าไปต่อต้านต้องเอาอย่างนั้นอย่าเอาอย่างนี้ในความรู้สึกของผมคิดว่าในรายละเอียดเนี่ยดูดูในชั้นกันมาธีการแล้วเราจะได้หาทางแก้ไขนี่ครับหลักฐานกฎหมายนิรโทษกรรมนี่ลงไทยรัฐนะครับ เนื้อโทษกรรมสุดซอยตอนนั้นไอ้เจ้าสนธิไอ้เจ้าไอ้สุเทพมันใช้ชื่อว่าสุดซอยแล้วจตุพรก็รับลูกไปกับเขาด้วยด้วยความผิดหวังหลายอย่างบางอย่างในพักนะครับไอ้ที่สำคัญที่สุดคืออยากเป็นรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นท่านัทุฒตได้เป็น ก็เลยตีโพยตีภายเลยบอกว่าจารนี้ระโทษให้เฉพาะคนสังหารประชาชนไม่ได้ต้องน,นี้ระโทษให้ประชาชนสุดท้ายพอคาร์รัฐประหารฝ่ายประชาชนเสื้อแดงก็เจ็บหนักไอ้พวกที่ยิงประชาชนไม่เดือดร้อนอะไรเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับความเป็นจริงนะครับแต่เป็นความเป็นจริงที่อำนาจมันซับซ้อนนี่ครับ ไทยรัฐเป็นหลักฐานนะครับที่ลงไว้บอกว่านิรโทษกรรมสุดซอยหายนะของเพื่อไทยลุงกำนันปั่นม็อบลุกคือขับไล่ยิ่งลักเห็นไหมแล้วการขับไล่ยิ่งลักก็กลายเป็นเรื่องจุดชนวนการรัฐประหารปี5-7โดยจับมือกับอายุทธแต่สัญญาณอย่างนี้วันนี้มันสงบเดินหน้าได้ เพียงแต่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นมันเป็นของที่มันมีบทบาทจริงๆนะครับกกตปปชมันก็วางแนวไว้แล้วสารรัฐธรรมนูญมันก็วางแนวไว้แล้วเรื่องการยุบพรรคเอาล้ครับจะบอกว่าขี้ขาดเรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าใครมองในเชิงยุทธวิธีผมคิดว่าเราแก้ปัญหาหลักๆของบ้านเมืองกันไปก่อนให้ เคลียร์ไปสะระดับหนึ่งแล้วหาทางเก็บรายละเอียดมันไม่ได้จบเดือนนี้แล้วก็ไม่ได้จบภายในปีนี้หรอกครับเชื่อผมเถอะมันต้องถึงปีหน้าปีหน้าอะไรก็ยังเปลี่ยนแปลงอีกมองมองแบบไดนามิกครับอย่ามองตายตัวมาดูหลักฐานเล็กๆน้อยๆครับนี่ก็เป็นโพสต์นะครับ ในพันทิปต้นเหตุรัฐประหารตุลาคม2556ก็คือ57นั่นแหละแต่ก่อกระแสตั้งแต่56าหนีน่คือร่างกฎหมายนิรโทษกรรมผ่านสภาตอนตีสี่เอาอันนี้ก็เป็นจริงแต่วันนี้ผ่านตอนสี่โมงก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้ามันไม่มีกระแสที่จะทำรัฐประหารไม่มีตัวจุดชนวนไม่มีคำสั่งลงมา จากคนหัวขาวหัวหน้าพักระยะปัดตัวจริงในอดีตวันนี้มันไม่มีจะตอนตีสี่หรือตอนสี่โมงเย็นก็ไม่มีปัญหาถ้าจะรัฐประหารสี่โมงเย็นก็มีปัญหาครับดังนั้นวันนี้สถานการณ์จริงเป็นอย่างนี้หลายฝ่ายก็ติดตามนี่ BBC ซเขาก็ตามมากนะครับว่าเทียบเนื้อหาห้าร่างนิรโทษกรรม คดีมาตาหนึ่งหนึ่งสองจะได้รับนิรโทษกรรมด้วยหรือไม่อันนี้เราก็เห็นใจแล้วก็เป็นห่วงเยาวชนเป็นห่วงหลายคนที่หนึ่งหนึ่งสองนี่ประกันตัวก็ไม่ได้ดประกันนะครับอย่างอานนนนำพายอย่างนี้เราเห็นใจแต่จะทำยังไงไปผลักดันให้พรรคเพื่อไทยให้รวมรับล่างทั้งหมดก็ทีมงานบางส่วนเขาก็เห็นว่าควรจะรวมล่างของ พักเก้าวไกลของคุณไัยทวัตตุลาธนและก็ของภาคประชาชนด้วยแต่ในความเป็นจริงมันอ่อนไหวมากเรื่องนี้ผมว่าเรามีบทเรียนอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะหักหานไหมหรือว่าเราจะทดลองดูเอาวะมึงจะกล้ารัฐประหารเนอยัยนไปเลยรับมันไปเลยผมว่า วันนี้เดิมพันอย่างอื่นเดิมพันเรื่องปากท้องของประชาชนเดิมพันเรื่องแก้วิกฤตเศรษฐกิจมันมากกว่าเอานะครับใครจะบอกว่าเพื่อไทยผิดประชาชนทาถูกพรรคประชาชนทําถูกเรื่องของท่านละ่ะแต่ทั้งหมดนี้ดุลพินิจอยู่กับท่านในบ b บบอกว่านักโทษหนึสองจะได้รับนิรโทษกรรมหรือไม่ผมบอกว่ายาก ขณะนี้ยังยากอยู่แล้วก็มีข้อกําหนดบ่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งสองมันยังมีปัญหาเรื่องความเข้าใจข้าขื่อนี่เขาสรุปมานะายไอรอเนี่ยผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากร่างพระราชัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขไม่ใช่3,254ชีวิตคือเขามีการกำหนดว่าการการะทำตั้งแต่วันเดือนไหนถึงเดือนไหนหลักการนะแล้วก็ ความผิดอะไรบ้างปรากฏเขาบอกว่ามีคดีดูหมิน่นศาลนะครับร่างกฎหมายยังไม่ได้ไม่ครอบคุมถึงเรื่องดูหมิน่นศาลเครื่องเครื่องขยายเสียงเพราะตอนถูกจับในอายุตมันจับด้วยนะใช้เครื่องขยายเสียงเรื่องอาวุธปืนวัตถุระเบิดที่เยาวชนถูกข้อหาต่างๆช่วงอายุธเนี่ยเยอะเลยพระรมยหัดยุทธพันธ์ฝ่าฝืนคำสั่งคส,สชพระรัมยหยัดประชามติ นะครับหลายประเด็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีปี2563อาจจะไม่ได้ประโยชน์พันกว่าคนาในอย่างน้อยแ0ด้อห้าคดีผมว่าอันนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งสรุปไปเลยนะครับผมเอามาให้ท่านดะูเท่านั้นเองความห่วงใย,ยที่มีอยู่นี่นะครับแล้วก็มีการตั้งคำถาม ที่แย้งขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยคำตอบเนี่ยมาอยู่ในคำถามแต่เขาไม่บอกกันเสโนงอดีตลองสภาความมั่นคงกับเลขาธิการสภาความมั่นคงเสแมวตั้งคำถามบอกว่าปิดสนามบินยึดอำนาจนิรโทษกรรมได้ทำไมหนึ่งหนึ่งสองนิรโทษไม่ได้ผมว่าท่านก็รู้อยู่แล้ว ตอบคำถามได้เพียงแต่วันนี้เราเราไม่ไม่บอกรายละเอียดทั้งหมดไงดังนั้นเนื้อความที่เรากำลังพูดถึงกันในว่ารายละเอียดห้าล่างเรารู้หลักๆกก็แล้วกันนะครับเป็นล่างของอะไรบ้างห้าฉบับทำไมเพื่อไทยไม่มีเพื่อไทยถอนไปตั้งแต่ก่อนนูนะ่นนะั้นแล้วเพราะมันมีปัญหาหลายเรื่องที่ขัดแย้งกันนะครับอย่างว่า ในการคุมอคอนโทรลอำนาจในสถานการณ์อย่างนี้ในช่วงที่ภูมิใจไทยอยู่เนี่ยมันก็จะมีคลื่นลมมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยก็จะแสดงบทเป็นผู้จงรักภักดีเรื่องหนึ่งหสองเขาเทียบเนื้อหาผมให้ท่านดูกันละกัน5้ล่างนี่ล่างที่หนึ่งของพรรรวมไทยสร้างชาติกลายเป็นว่ารวมไทยสร้างชาตินี่กลายเป็นล่างหลัก ล่างขวาจัดก็คือไม่มีหนึ่งหนึ่งสองนี่แน่นอนนะครับแล้วล่างอื่นๆก็เช่นเดียวกันไอ้ร่างมีหนึ่งหนึ่งสองรวมหลายๆเรื่องเนี่ยตกไปของภาคของภาคประชาชนกับภาคประชาชนนะครับให้เรารู้อย่างนี้หนึ่งของรวมไทยสร้างชาติสองฉบับครูไทยเพื่อประชาชนพรรคครูไทยก็คือวันนี้ถูกโสงมาเป็นพกกรรคกล้าทำ สองฉบ,บับไปนะหลักคล้ายๆกันฉบ,บับที่สามภูมิใจไทยนี่แหละครับสามฉบ,บับเนี่ยกลายเป็นร่างที่สภารับรองเสียงข้างมากจะเห็นนะครับว่าภูมิใจไทยไปอยู่ฝ่ายค้านแล้วก็จริงแต่ไม่่ว่าะค้านแล้วจึงลงเสียงอีกแบบหนึง่งก็มาหนุนรัฐบาลรวมกันไปนะฮะของพรรคภูมิใจไทยแต่หลักๆคือไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง กับคดีเรื่องการสังหารประชาชนก็ด้วยนะครับส่วนของของพักประชาชนและก็ภาคประชาชนเนี่ยก็อย่างที่เราเข้าใจก็รวมไปด้วยแล้ววันนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างน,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 นี้คนนั้นจะได้ประโยชน์คนนี้จะได้ประโยชน์ผมว่าอย่าเพิ่งตีโพตีพายไปเลยครับเราเก็บรายละเอียดคุมเนื้อหาให้มากที่สุด ก็ฝากเพื่อนสสทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่ฝา่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะฝ่ายที่อ้างความจงรักภักดีและฝ่ายที่ถูกอ้างจะเอาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมว่าวันนี้ในชั้นกรรมธิการที่มีตัวแทนทุกพักอยู่แล้วมีตัวแทนทุกภาคส่วนนีช่วยกันตันล่อมแล้วก็กว่าจะจบก็ต้องใช้เวลาพอสมควรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ในสถานการณ์อย่างนี้เองนะครับที่ผมบอกกับท่านว่าเราต้องทำความเข้าใจว่าสถานการณ์ในแผ่นดินใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมแล้วในสถานการณ์แผ่นดินเก่านั้นเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆลูปประมของนิรโทษกรรมนั้นกลายเป็นชนวนการรัฐบาลแล้ววันนี้การนิรโทษกรรม ร่างหลักร่างก็คือล่างของพรรคประยุทธ์นั่นเองเออลองดูครับผมยังไม่สรุปแล้วก็ยังไม่ได้เสียอกเสียใจยกับอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้เรารู้สถานการณ์ร่วมกันว่าในสถ,สถานการณ์แผ่นดินใหม่นี้เมื่อมีสัญญาณที่จะเกิดการปรองดองได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเราพยายามทำให้มันเกิดขึ้นนี่ก็ผ่านวาระหนึ่งไปแล้วส่วนวาระสอง ก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนสอสอทุกคนจะออกมาแจ้งข่าวจะออกมาตีข่าวสร้างกระแสอะไรก็ว่ากันไปแต่ให้มันอยู่ในห้องนั้นแหละคือรักษาระบบรัฐสภานี้ในระยะผ่านนี้ให้ยาวนานที่สุดและชัยชนะจะเป็นของประชาชนอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับนี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่หายไปในประเทศไทยครับ